สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Harvest2theMoon นะครับอยู่กับผมข้าวนะครับ แล้ววันนี้จะเป็นบทวิเคราะห์สำหรับในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับในวันที่ 3 นะครับ วันที่ 3 นี้นะครับเป็นช่วงต้นเดือนของเดือนพฤศจิกายนกัน แล้วเรามาดูกันว่าทองคำเนี่ยจะมีมุมมองไปในทิศทางไหนในสัปดาห์หน้านะครับ ถ้าทุกคนชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดหัวใจกดติดตามแล้วไปดูกันครับ เรามาอยู่ในหน้ากราฟกันนะครับ ตอนนี้นะครับ ทองคำ ราคาเนี่ย ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะไม่ได้วิ่งไปไหนไกลมาก ส่วนใหญ่จะเป็นกรอบ sideway ออก sideway up นะครับ แต่ทีนี้อ่ะเรามาดูกันหน่อยว่าใน time frame H4 เนี่ยบอกอะไรเราบ้างนะครับหนึ่งคือ ถ้าเรามองภาพโดยรวมทั้งหมด ยังเป็นเทรนขาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเห็นไหม ยังเป็นเทรนขาขึ้นมาเรื่อยๆ จนกระทั่งยังไงครับ ในสัปดาห์ที่แล้วที่เราบอกว่า ถ้าราคามีการหลุด swing low ตรงนี้ลงมา โอกาสที่ทองจะเปลี่ยนแปลงจากทิศทางขาขึ้นเป็นทิศทางขาลง อ่ะอันนี้เริ่มมาเอ๊ะที่ 1 แล้วนะครับ ราคามีการทำ low ที่ต่ำกว่า low swing ที่เขาเป็นตัว protect เขานะครับ ว่าจะเป็นเทรนขาขึ้นต่อ ตอนนี้เริ่มมีการทำ low ที่ต่ำกว่าแล้วนะครับ อันนี้คือ1เอ๊ะนะครับว่าโอเค เริ่มจะมีภาพอาจจะเริ่มการเปลี่ยนแปลงจากเทรนขาขึ้นไปสู่เทรนขาลง นะครับ ตรงนี้เราก็ต้อง remark เอาไว้ว่าโอเค เริ่มมีทำ low ที่ต่ำกว่า low เดิม ที่เหลือคืออะไรครับ ถ้าเขายังจะเป็นเทรนขาลงต่อ เขาจะต้องทำ high ที่ไม่สูงกว่า high เดิม และทำ low ต่อไปเรื่อยๆ ถูกไหมครับ low ต่ำลงเรื่อยๆ high ต่ำลงเรื่อยๆ แต่ตอนนี้ ต้องรอดูก่อนว่าเขาจะทำราคาดีดขึ้นมา โดยที่ไม่สูงกว่า swing high เดิมได้ไหมนะครับ ถ้าทำที่ไม่สูงกว่า high เดิมก็แปลว่าจะเริ่มเป็นขาลงต่อ แล้วก็หลุดถ้าหลุด low นี้ได้ต่อ ก็แปลว่า H4 จะพาลงต่อนั่นเองนะครับ ใน H4 บ่งบอกอะไรแล้วบ้าง เราก็ตีเหมือนเดิมครับ มี swing high swing low ตรงไหน mark เอาไว้นะฮะ ตอนนี้กรอบจะเป็นประมาณนี้ใน time frame H4 ถ้าเราเล่นแค่ภาพในสัปดาห์แล้วกันนะครับ ถ้ามุมมองก็จะเป็นประมาณนี้ปุ๊บ มีตรงไหนเพิ่มเติมน่าสนอีกหรือเปล่านะครับ อ่ะก็อาจจะเป็นตรงนี้ที่เขามีการเบรกลงมาใน time frame H1 นะครับ มีฐานตรงนี้กับฐานตรงนี้นะฮะ ซึ่งฐานตรงนี้ตรงกับอันนี้ เป็น key level หลักในสัปดาห์ที่แล้วเนาะ ซึ่งราคาเนี่ย เห็นไหมครับว่าราคาเนี่ยมันมีการ pull back ขึ้นมา retest ในโซนนี้พอดีด้วยใน time frame H4 จะเห็นได้ชัดเนาะ นะครับ ราคาลงมาทำตรงนี้ปั๊บดีดขึ้นมาปุ๊บลงมาต่อเสร็จแล้วเป็น corrective wave ขึ้นมาครับ corrective wave คือ wave สะสมแรงเนาะ ก็ต้องรอดูว่าเขาจะเล่นเป็นจบ wave อย่างนี้แล้วค่อยทุบหรือเปล่า นะครับ เพราะว่าถ้าราคาสามารถ เบรกไอตัวกรอบโซนนี้ไปได้คือบริเวณ 4040 จนถึง 4060 แล้วกันนะครับ ถ้าสามารถทะลุโซนนี้ไปได้แน่นอนว่าเขาอาจจะไปเจอ swing high ใน time frame H1 ก่อนนะครับ ซึ่ง swing high เขาจะอยู่แถวบริเวณ 4140 จนถึง 4150 นะครับ เป็นกรอบโซนนี้นะ แต่ที่ให้ดูในภาพ time frame H4 เราจะได้เห็นภาพ ชัดๆ คร่าวๆนะครับว่าโอเค เห็นไหมว่ามันมีการทำ swing low ตรงนี้ที่ ราคาลงมาแตะแล้วมีแรงดีดขึ้น แปลว่าในโซนเนี้ย มีคนต้องการที่จะเข้าขาขึ้นซะส่วนมากนะครับในโซนนี้นะ ซึ่งตรงนี้เราจะเรียกว่าเป็น key level นะครับ เป็น key level ที่ราคารับอยู่มีคนสนใจนะครับ แล้วพอราคาดีดกลับขึ้นมา test ในโซนนี้ ราคาเป็นไงครับ มีการปฏิเสธลงมาอย่างรุนแรงนะครับ แปลว่าในโซนนี้ยังมี sellers ที่อยู่ในตลาดเยอะอยู่นะครับในบริเวณโซนนี้ ต้องรอดูว่าถ้ามันราคามัน respect โซนนี้จริงๆ คือราคาไม่สามารถทะลุขึ้นไปได้อะ แปลว่าโอกาสที่จะเป็นขาลงอ่ะค่อนข้างที่จะมีสูงนะครับ อาจจะเป็น test อย่างนี้แล้วทุบต่อนะครับ ซึ่งถ้าเป็นภาพนี้ได้รับรองว่าขาลงมาเนี่ยมาไกลพอสมควรนะครับ ถ้าลงมาอาจจะมาไกลพอสมควรนะ มีกรอบนี้หนึ่งกันนะครับ หนึ่งโซน แล้วก็มีตรงนี้อีกหนึ่งโซนนะครับ ที่เป็น key level ที่น่าสนใจนะ สองโซนนี้นะครับ แถวบริเวณราคา 3798 นะครับ 3799 นะ3,800 นั่นแหละนะ 3,800 จนถึงแถวบริเวณ 3780 นะครับ เป็นโซนที่น่าสนใจอีกเซตหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าไหลลงมาต่อได้ไกลจริงๆก็คือ ถ้าดูในภาพ time frame day มันคือแถวบริเวณ 3,500 นั่นเลยนะครับ ถ้าเขายังคงเป็น continue ขาลงมานะครับ แต่ทีนี้เราก็ต้องรอดูเป็นขั้นเป็นตอนกันไปนะครับ แต่เป้าภาพหลักภาพใหญ่ๆ มันมีโอกาสลงถึง 3,500 ได้นะครับ แต่ทีนี้ time frame อื่นๆ ก็ต้องสอดคล้องไปตาม time frame ใหญ่ด้วยนะครับ ตอนนี้ที่ H4 บ่งบอกเราได้คือถ้าราคาไม่ทะลุแถวบริเวณ 4040 ขึ้นไปเนี่ยนะครับ มีโอกาสที่ราคาอาจจะย่อปรับตัวลงมาต่อได้นะครับ อยู่แถวบริเวณ 3,800 นะครับในเซตแรกนะ นี่คือภาพหลักๆที่ผมมีมุมมองไว้ให้นะครับ ใน time frame H4 อ่ะ ไปต่อกันด้วย time frame H1 ครับ H1 ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ถ้าภาพโดยรวมถ้ามองกรอบแค่นี้จะเป็นเทรนขาลงมาถูกไหมครับ เป็นเทรนขาลงมาแต่ทีนี้ครับ ราคามีการ reject ดีดขึ้นมานะครับ เป็น corrective wave ขึ้นมานะครับที่ใช้คำว่า corrective wave คือถ้าสมมติเราเรียนถึงทฤษฎีพวกโครงสร้างราคาตลาดหรือ market structure เยอะๆเนี่ย เราจะเข้าใจว่าการที่มันเป็นการพักตัวมันคือ corrective wave ขึ้นมาอย่างนี้ เราค่อยทุบลงต่อ แล้วก็พักตัวไปเรื่อยๆอย่างนี้ปุ๊บแล้วลงต่อนะครับ ภาพจะเป็นประมาณนี้ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะสอดคล้องกันเห็นไหม ทีนี้ก็ต้องรอดูว่าราคาจะเริ่มมีการปรับตัวได้เมื่อไหร่นะครับนะหนึ่งสองสามสี่ห้าอะไรประมาณนั้นนะครับปุ๊บราคาขึ้นมา test แล้วก็มีปฏิเสธราคา ซึ่งถ้าใน time frame H1 ว่าจะกลับตัวลงไปเลยจริงๆ ก็ต้องรอ swing low แถวนี้เลยนะครับ 3898 นู่นนะครับ หรือว่า 38 3,900 นะครับ ถ้าหลุด 3,900 ลงมาได้ใน time frame H1 ก็จะกลับตัวเป็นเทรนขาลงต่อนะครับ ในภาพ H1 ก็ประมาณนี้ยังเป็นทรงของ corrective wave อยู่แปลว่ายังไม่สอดคล้องกับ time frame ใหญ่สักเท่าไหร่นะครับนะยังไม่สอดคล้องกับ time frame ใหญ่สักเท่าไหร่ time frame ใหญ่คือจะพาลงอย่างเดียวเลยนะฮะ H1 ก็ยังเป็น corrective wave ขึ้นมาในโซนนี้อยู่ M15 ก็เช่นกันครับM15 ยก low ขึ้นมาเรื่อยๆ เห็นไหมครับปุ๊บยก low ยก high แต่ทีนี้ครับราคาเริ่มไม่ทำ high ที่อะไรครับ สูงกว่า high เดิมแล้วเห็นไหมไม่ทำ high ที่สูงกว่า high เดิมแล้วทำ low ที่เริ่มต่ำกว่า low เดิมแล้วน่าเป็นไง potential ใน M15 เริ่มมาแล้วนะครับ เริ่มมาแล้วนี่มีการ change of character ตรงนี้นะครับ หรือว่า market structure shift นะครับ หรือเป็นการเปลี่ยนเทรนด์นั่นแหละนะเริ่มมาแล้วนะครับ เริ่มเปลี่ยนโครงสร้างแล้วใน time frame เล็ก M15 เริ่มส่งเสริม แปลว่าใน M5 ก็จะเป็นภาพเดียวกันนะครับ เช่นกันเลย ราคามีการหลุด low ลงมาแล้วนะครับ เหลือแค่ว่า pull back ขึ้นมา test แล้วลงต่อไหมนะครับ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับ แนะนำว่าให้ mark ราคา swing low ของ M5 M15 ไว้นะครับ เมื่อวันจันทร์มา ถ้าสามารถหลุด low แถวบริเวณ 3980 ลงไปได้นะครับ ราคาที่จะลงไปต่อคือแถว 3927 นะครับ 3927 แล้วก็มารอหลุด 3,900 นะครับ เล่นเป็นขั้นเป็นตอนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ใน time frame เล็กก็จะเริ่มส่งผลให้กับ time frame ใหญ่เริ่มเปลี่ยนแปลงนะครับ เช่นตอนแรก time frame H1 ที่เราบอกว่ามันเป็น corrective wave ในการขาขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ เป็น corrective wave เด้งขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ทีนี้ใน M15 เห็นไหมครับ เริ่มไม่ทำ high ที่สูงกว่า high เดิมแล้ว แล้วดันทำ low ที่เริ่มต่ำกว่า low เดิมเรื่อยๆ แปลว่าใน M15 เริ่มจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ ถ้าสามารถหลุด swing low ตรงนี้ลงมาได้อีกนะ รับรองว่าขาลงเตรียมมาใน time frame H1 แน่นอน แล้ว H1 ก็จะเริ่มไปสอดคล้องกับ time frame H4 แล้วนะครับ ที่เหลือคือจะปล่อย continue down เลย ในมุมมองสัปดาห์นี้ผมมองว่าถ้าราคาไม่เบรก 4040 จนถึง 408 4070 ขึ้นไป ผมมองว่าขาลงมาแน่ๆนะครับในสัปดาห์นี้นะ ถ้าดูในภาพ time frame ใหญ่นะครับ ขาลงน่าจะมาแน่ในสัปดาห์นี้นะ แต่ถ้าดันเบรกทะลุขึ้นไปล่ะ ถ้าเบรกทะลุขึ้นไปก็จะรออีกเซตหนึ่งคือแถวบริเวณ 4140 นู่นเลยนะครับ เป็นกรอบ swing high เดิมของเขานะตรงนี้นะครับ มันอาจจะมาเป็นท่าแบบ double top อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ถ้าใครเชียร์ขาลงนะ อาจจะมองเป็นภาพนี้ปุ๊บ แล้วอาจจะลงต่อหรือนะครับ หรือลงมาท่านี้ปั๊บปั๊บปั๊บแล้วดันไม่ทำ low ที่ต่ำกว่า low เดิม ตรงนี้นะครับทำ equal high แล้วไม่ทำ low ที่ต่ำกว่า low เดิม อันเนี้ยอาจจะเป็นทรงของ head and shoulder ได้นะครับ อาจจะเป็นการกลับตัวขึ้นไปต่อใน time frame ใหญ่ก็เป็นไปได้นะครับ ฉะนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นภาพของโซนนี้ได้รับรองว่าเทรนขาขึ้นจะมาอีกครั้งแล้ว all time high จะมาอีกครั้งแน่นอนครับ ฉะนั้นแล้วต้องระมัดระวังด้วยนะครับสำหรับใครที่จะเล่นขาลง ลองเหมือนที่ผมบอกคือ ถ้าสามารถหลุดแถวบริเวณ 3980 จนถึง 3,900 ลงมาได้เนี่ยรับรองว่าขาลงมาเต็มๆแน่นอนนะครับ ก็ในสัปดาห์นี้เทคนิคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ Fundamental ในช่วงนี้นะครับจะมีของทรัมป์นะครับที่จะมี G2 meeting นะครับกับคุณลุงสีจิ้นผิงนะฮะอันนี้ก็น่าจับตามองนะครับในสัปดาห์ที่จะเริ่มนี้นะครับวันจันทร์ไม่รู้ว่าจะเปิด gap หรือเปล่านะครับสำหรับตัวของสหรัฐนะ ซึ่งช่วงนี้สหรัฐนะครับเป็น Daylight Saving นะครับ ก็คือจากข่าวที่จะมาตอนทุ่มครึ่งจะเปลี่ยนเป็น2ทุ่มครึ่งนะครับตัวเลขของเวลาจะปรับเพิ่มขึ้น 1 ชั่วโมงนะครับ ฉะนั้นบางคนอาจไม่ต้องตกใจนะครับว่าเอ้ยทำไมทุ่มครึ่งแล้วยังไม่มีสัญญาณอะไรมานะครับช่วงนี้จะเปลี่ยนเป็น2ทุ่มครึ่งแล้วนะครับมาดูในส่วนของวันจันทร์ครับ วันจันทร์เป็น ISM Manufacturing PMI กับไอตัว Manufacturing Price นะครับ ก็ตัวเลขคาดการณ์ว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยครับจาก 49.1 ขึ้นมาเป็น 49.4 นะครับ ส่งผลให้ US อาจจะแข็งค่าอีกครั้งแล้วพาทองอาจจะร่วงลงเล็กน้อยนะครับ ถ้าตัวเลขออกมาตรงตามคาดการณ์นะครับ มาดูในส่วนของวันอังคารครับ วันอังคารมี Joy Job Opening ยังเป็น tentative อยู่ เพราะว่าสหรัฐยังอยู่ใน US Government Shutdown เหมือนเดิมนะครับ ก็ยังคงไม่มีประกาศตัวเลขใดๆนะครับ จนกว่าตัว tentative เนี้ยจะมีการเปลี่ยนนะครับจาก tentative เนี่ยเป็นตัวเลขเวลานะครับ ตอนนั้นคุณก็จะรู้ว่าUS government shutdown เนี่ยเริ่มหายไปแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรนะ จนกระทั่งมาเดือน กว่าจะมานะฮะ ADP Non Farm นะครับวันที่ 5 นี้นะครับวันพุธ ADP Non Farm คือตัวAutomatic Data นะครับ Automatic Data Processing เนาะก็คือเป็นตัวเก็บ Data แบบ Auto นะครับ ของการจ้างงานนอกเหนือจากภาคเกษตรกรรมหรือว่า Non Farm นั่นเองนะครับ ซึ่งเขาคาดการณ์นะครับจากตัวเลขครั้งที่แล้วอยู่ที่ 32 ลบ 32K นะครับหรือว่าลบไป 32,000 ตำแหน่ง ครั้งนี้คาดการณ์ว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 28,000 ตำแหน่งนะครับส่งผลดีนะครับส่งผลดีให้กับ US เนาะเพราะว่ามีการจ้างงานที่มากขึ้นนะครับ ก็อาจจะทำให้ราคาทองมีโอกาสที่จะทุบลงได้ถ้าออกมามากกว่าคาดการณ์หรือตามคาดการณ์นั่นเองนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจคือช่วง4ทุ่มครับ ISM Manufacturing ISM Service PMI ครับโทษที นะครับคาดการณ์ว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยครับหลายๆอย่างดูทรงดีนะครับของทางสหรัฐนะ ดูทรงดีมากๆนะครับ ก็ถือว่า อาจจะเป็นช่วงขาลงของทองแล้วก็เป็นไปได้นะครับแต่ทีนี้ก็ต้องรอดูเพราะว่า ตัวผู้เล่นในการเทรดทองเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ตัวสหรัฐเท่านั้นเนาะ นะครับมันมีปัจจัยภายนอกอื่นๆเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับ วันพฤหัสครับวันพฤหัสถ้าใครเล่น GBP ตัวนี้น่าติดตามนะครับ Great Bond British นะครับ <coughs> British Great Bond เนาะ น่าติดตามดูนะครับเพราะว่า BOE Government นะครับออกมาพูดเนาะ แล้วก็ตัวต่างๆออกมาพูดเกี่ยวกับ policy ทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้น่าติดตามนะฮะ ส่วน unemployment claim ในวันพฤหัสก็ยังขึ้นเป็น tentative อยู่นะครับยังไม่มีอะไรใดๆนะ ในส่วนของวันศุกร์ครับวันศุกร์เขาคาดการณ์ว่า ไม่มี non farm เหมือนเดิมนะครับเขาคาดการณ์ว่า จะเริ่มมีการ ยกเลิก US government shutdown ในเร็วๆนี้หรือเปล่านี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่เหมือนได้ข่าวมาแว่วๆเฉยๆนะครับแต่ทีนี้ก็ต้องรอดูว่าเขาจะประกาศยังไงบ้างนะครับ แต่ตอนนี้ต้องบอกว่า non farm อาจจะเลื่อนไปก่อนนะครับจังหวะนี้นะ <laughs> ยังนะครับอาจจะยังนะ แปลว่าเด่นๆโดนๆในสัปดาห์ที่จะถึงนี้คือตัว ADP Non Farm ISM Service PMI นะครับ แล้วก็ตัวของ นี่ ISM Manufacturing PMI ครับตัวที่น่าสนใจนะครับในสัปดาห์นี้ นะก็ หวังว่าจะพา เป็นเทรนขาลงได้ต่อถ้าเป็นทรงของการที่ไม่เบรกแถว 4040 ขึ้นไปนะครับ ก็ต้องรอดูว่าข่าวจะส่งเสริมไปทางไหนโดยรวมนะครับโดยรวม ถ้าเอาแค่ตามคาดการณ์เนี่ยโดยรวมคือ US ดีขึ้นนะครับ US ดีขึ้นทั้งหมดเลยแปลว่ามีโอกาสที่ราคาทองอาจจะปรับตัวลงก็เป็นไปได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ เราต้องรอดูหน้างานจริงว่าตอนนี้ ราคาเนี่ยวิ่งเป็นไปตามที่เราคาดการณ์ไว้หรือเปล่านะครับ เพราะเราสามารถทำตามได้แค่คาดการณ์นะครับ เราแค่เป็นสายที่เขาเรียกว่า reaction นะครับ ไม่ใช่ prediction เนาะ ฉะนั้นแล้ว รอดูตามหน้างานนะครับว่าเป็นภาพประมาณไหนแล้วเราควรเล่นท่าไหน ฝากไว้ตอนสุดท้ายถ้าราคามีการเบรกแถว 4040 จนถึง 4070 ขึ้นไป แปลว่าราคามีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นไปอยู่ที่ 4140 นะครับใน test ชุดแรกนะ แล้วก็ถ้าเบรกขึ้นไปได้อีกก็จะเจอกันที่ 4,200 นะครับ แต่ถ้าเบรกไม่ได้เลยนะครับ ตัดเงื่อนไขที่เบรกไม่ได้เลย ก็รอราคาทะลุลงมานะครับ แถวบริเวณ 3980 แล้วก็หลุดมาที่ 3900 นะครับ ถ้า 3,900 หลุดได้ก็แปลว่าขาลงเนี่ยมาต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ อาจจะลูดลงมาถึงบริเวณ 3,800 เลยก็ได้นะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ในสัปดาห์นี้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบการเทรดนะครับ หรือว่าการใช้ EA นะครับ ก็สามารถแอดที่ LINE เราได้นะครับ ก็สามารถทักทายมาถามได้ อยากเรียนออนไลน์หรืออยากเรียนออฟไลน์เป็นแบบกลุ่มหรือแบบเดี่ยว หรือสนใจตัว EA ตัวไหนก็สามารถทักเรามาได้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ